ตกใจตาย
besttimes YouTube นะครับ วันนี้เราพามาดู ให้อาหารกุ้งนะครับ ด้วยหนอนแดงนะครับผม ดูมันกินครับสะใจจริงๆ จับดูดจับดูดจับดูดเข้าไปเลยนะครับผม มันก็เอเลี่ยนนะครับผม โกสจะชอบมากเลยนะครับหนอนแดงนะครับจากที่ผมลองสังเกตดูแล้ว ให้อาหารมา ก็หลายแบบนะครับผม แต่ว่าหนอนแดงนี่เลยมันรู้สึกว่ามันจะชอบมาก มันคงเล็กๆนะครับ เสร็จแล้วมันก็เอาเข้าปากเข้าปากดูดเข้าไปเลยดูดเข้าไปเลย ยังกับกินก๋วยเตี๋ยว จับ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 ดูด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  สรุปว่ามันชอบหนอนแดงนะครับให้กินได้ครับผม โกสครับ พอใส่ลงไปนะครับยังกับอะไรเลยครับแม่เอามาลองใส่ให้ดูอีกทีนี้แม่เดี๋ยว จะขอชมหน่อย หนอนแดงทิ้งไว้เลย นี่ใส่ไว้เลยตัวไหนก็ได้ เร็วก่อนแม่ ป๊อบใส่ลงมาแล้วครับ ป๊อบใส่ลงมาแล้วครับดูปฏิกิริยานะครับ เอาแล้วเอา